อ้าวเย็นวันศุกร์ ที่1เดือนเมษายน 2565 วันพระนะวันนี้วันแรม15ค่ำเดือน4สุขกายสบายใจนะสุขกายสบายจิตสำหรับวันนี้ หลวงพ่อมาพบปะเหมือนเดิมตอนเย็นๆเนาะตอนเย็น ตอนนี้ก็ 5 โมงเย็น 17 นาฬิกาเศษๆ 17 นาฬิกาเศษๆนะ ก็ แต่กี้หลวงพ่อ <laughs> เห็นไม่ปกติ หลวงพ่อได้เน้นไม่ได้เน้นธรรมะนะหลวงพ่อมาพบปะตอนเย็นๆเฉยๆก็ คนที่คุ้นเคยคนที่นะก็คุยกับหลวงพ่อได้ คุยได้อยู่ ตอนนี้น่าจะเป็นครูบาแสนติดตามหลวงพ่ออยู่ ครูบาแสนนู่น อยู่ที่บ้านดอนแดง แขวงสารวันสปป.ลาวนะ <laughs> ไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วไม่ได้เจอครูบาแสนตั้งนานแล้ว ต้องทำความเข้าใจ หลวงพ่อให้ดูให้ชม บึงหลังวัดนะบึงใหญ่หลังวัด บึงใหญ่หลังวัด ก็มาพบปะเหมือนเดิมตอนแรกหลวงพ่อว่าจะไปนั่นแหละที่หน้าวัดแต่พอดี หลวงพ่อจะแต่กี้นี้น่าจะสัญญาณไม่เสถียรเราก็ไม่รู้หลวงพ่อไม่เข้าใจก็เลย มันก็มาเริ่มใหม่นะแต่กี้เนี่ย มาเริ่ม ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ แล้วทีนี้มันนั่นน่ะ มันทิศทางมัน <laughs> ทิศทางมัน <laughs> ทิศทาง หมายถึงว่า ก็ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไร <laughs> น่าจะยังอยู่นะหลวงพ่อเข้าใจว่าอย่างนั้น ต้องทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจว่า ทุกวันทุกวันวันเวลาผ่านไปผ่านไปเนาะ อันนี้เป็นเดือนที่4ของปีแล้วนะเดือนที่4แล้วคือเดือนเมษาแล้ว มกรากุมภามีนาก็ผ่านไปแล้วเดือนที่4แล้ว ผ่านไปผ่านแล้วในความรู้สึกเนาะมันก็ผ่านไปเร็วเหลือเกิน ผ่านไปเร็วมากเลย ทิศทาง วิถีชีวิต ของแต่ละคนนะเนาะ ก็ เขาเรียกว่าต้อง กำกับตัวเอง ต้องจัดคิวตัวเอง หลายๆสิ่งหลายอย่าง ก็ ชีวิตของคนหลายคนถ้าเราไปดูในสื่อในอะไรเนี่ย คนที่ตกระกำลำบากคนที่มันโอ้เนาะ แต่เขาเรียกว่าตายจะสิ้นใจก็อย่างทรมานทรกรรมแต่กี้หลวงพ่อเห็นไอ้ เพื่อนๆกันเนี่ย หงุดหงิดอะไรก็ไม่รู้น้ำมันราดกันแล้วก็เผาเลย เผาทั้งเป็นนี่นะ ทุกวันนี้มัน เครื่องมือมันทันสมัยไงมันทันสมัย เขาบอกมีกล้องวงจรปิดบ้างอะไรบ้าง เสร็จแล้วเรียบร้อย เอาน้ำมันราดแล้วก็เผาเลยเผาทั้งเป็นเลย แต่พอดีมันมี น้ำมีโคลนอยู่ใกล้ๆเขาไปคลุกกับโคลนนั่นแหละ ไฟถึงดับ ไฟถึงดับ เผากันทั้งเป็นเลย นี่แหละหลวงพ่อถึงได้บอกว่าไอ้จิตใจเราไม่ได้ฝึกได้หัดที่มันลำบากเลยนะ ไม่ได้ฝึกได้หัด ไม่มีน้ำอดน้ำทน ขาดความอดทนไง ขันติแปลว่าความอดทนหายไปแล้ว ลำบากก็ลำบาก ลำบากอยู่ คนที่ทุกข์ เขาเรียกว่าทุกขเวทนานะเขาเรียกว่าทุกขเวทนา เจ็บปวดรวดร้าว ใจร้าวด้วยกายร้าวด้วยอะไรด้วยอย่างนี้โอ้ เราต้องมาทำความเข้าใจแล้ว ชีวิตของคนเราเนี่ย การเวลา มันเปลี่ยนไป สัญญาณอ่อน สัญญาณไม่ดีเลย สัญญาณไม่ดีเลยนะ ไม่รู้หลวงพ่อจะหมุนไปทางไหนเนี่ย ตัวหนังสือก็หันขึ้นอยู่แต่ตัวนี้มัน หน้าจอไม่ได้นะหน้าจอ มันหันขึ้นหันลงอยู่หลวงพ่อไม่มั่นใจว่าจะหมุนไปทางไหนเนี่ย จะหมุนไปทางไหน วันนี้ผิดปกติเยอะเลย หัวมันหมุนแล้วก็หมุนเราก็ตั้งหัวแล้วก็มันก็ ต้นไม้ <laughs> ต้นไม้ก็ <laughs> ลงไป <laughs> ไม่ได้เลยหมุนไปไหนก็ไม่ไป ไม่ไป ต้น ไม่ได้เลย ไม่ต้นไม้ มันชี้ <laughs> ชี้ลงพื้นเลยอะต้นไม้ <laughs> ต้นไม้หัวจุ่ม <laughs> หัวจุ่มน้ำเลยอะ <laughs> เสร็จเลย วันนี้มันมีอุปสรรคตั้งแต่ต้นนั่นแหละ มีอุปสรรคตั้งแต่ต้นนะอ่อนนะมันได้แต่เราหมุนแล้วมันไม่ไป <laughs> อุปกรณ์ <laughs> มันตั้งแต่ต้นแล้ว ตอนแรกนี่ว่ามันโดนปุ่มอะไรเนาะเนี่ยเนาะ มันโดนปุ่มอะไร <laughs> คงต้องโละทิ้งอ่ะเนาะเราว่าคงโละทิ้งแล้วก็ คงจะไปเริ่มมาใหม่ <laughs> เพราะสัญญาณ <laughs> ไม่ได้จริงๆสัญญาณไม่เสถียรนะเนาะ <laughs> เดี๋ยวให้ช่างก็ดูหน่อยช่างก็ดูหน่อย <laughs> ต้นไม้ทำไมเป็น <laughs> แปลกฮะ <laughs> อ้าวพูดได้ไม่เป็นไร เอาเราโละทิ้งก็ได้ไม่เป็นไร แต่ต้นหนังสือได้อยู่แต่ต้นไม้ <laughs> มันแปลกดีฮะ ผีหลอกกลางวัดนะบ่าวนี่ <laughs> ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะวันนี้ไม่ได้มันเริ่มต้นไอ้ต้นไม้ <laughs> แปลกดี เอาให้ช่างดูหน่อย <laughs> หลวงพ่อก็หมุนแล้วเอา <laughs> ลองดู มันหมุนไปทางไหนนี่ <laughs> โอ้เครื่อง <laughs> เขาบอกหมุนอุปกรณ์ของคุณ <laughs> คุณไม่ มันไปยังไง <laughs> หมุนไป หมุน เขาเอิ้นว่า ต้นไม้สักหัวกระเทียม ภาพหลวงพ่อออกมาก็หัวตั้งเลยที่ หัวตั้งดินเลย